สวัสดีค่ะมาพบกับเราอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากิน นี่กัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกแล้วกัน โอเค เดี๋ยวมากินกัน ถ้าตั้งกล้องต่ำหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ แกะตรงไหนเนี่ย อยู่ข้างนอกก็ไม่เห็นนะเนี่ย นี่นะคะ มากินกัน แล้วก็แกะออกมา ว้าวว้าวว้าว วนวนไม่ต้องทำนะ โอเค ก็แกะออกมาเลยค่ะ เฮ้ย เราคิดว่ามันจะเป็นชิ้นๆนะ แต่มันเป็นแบบนี้ มันเป็นซองๆแบบนี้ นี่มันเป็นซองๆแบนๆนะ ไม่ได้ตุ่มๆ3ชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาชิม รสสีแดงด้วย ทั้งสองรสเลยแล้วกัน วิเพิ่งเคยเห็นน่ะ จะบ้าบอใครแตก จะบ้าบอคอแตก ว้าย โอ้ my god เมื่อกี้เกิดระเบิดขึ้น <laughs> อร่อยมาก อยู่ในบ้านมืดมาก อ๋อ โอเค นี่อีก แล้วก็พอ ดูดิแกว่งชิงช้าอยู่ พอดีแกว่งชิงช้าไปโดนนู่นต้นไม้กระถางต้นไม้อยู่ข้างหลัง เห็นไหม เนี่ยกระถางต้นไม้อยู่ข้างหลัง เกิดระเบิดทึ่งนะคะ โอ้ยโอ้ยติด 2 นาทีแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอเค นี่นะคะ โอ้น่าติดนี่นะคะ มันนุ่มๆ ยืด อร่อย เจอสินค้า อร่อยมาก โอเค จบไปแล้ว กับรีวิว ขนมของเราอ่ะมันติดอ่ะ ก็คืออามาให้นะคะ อาใจดีมากๆขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวใหม่นะคะ ทางงานก็พบกันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย